Sikorsky S-70B Seahawk เป็นเฮลิคอปเตอร์ทางทะเลที่พัฒนาโดยบริษัทซิกอร์สกี ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ในภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำและลาดตระเวนทางทะเล โดยมีพื้นฐานมาจากแบบ UH-60 Black Hawk ที่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของทะเลและเรือรบ S-70B เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกองทัพเรือหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงราชนาวีไทยที่นำเข้ามาใช้งานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันและรักษาผลประโยชน์ทางทะเลของชาติ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในกำลังทางอากาศที่มีบทบาทสำคัญต่อยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงทางทะเลของไทยในยุคปัจจุบัน เครื่อง S-70B Seahawk ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทานต่อการกัดกร่อนจากไอทะเล ตัวลำเครื่องผลิตจากวัสดุโลหะผสมและคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่ให้ความแข็งแรงสูง ใบพัดหลักและใบพัดหางสามารถพับเก็บได้เพื่อลดพื้นที่จัดเก็บเมื่ออยู่บนเรือรบขนาดกลาง เช่นเรือฟริเกตชุดเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสิน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์นำร่องสมัยใหม่ที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้าย S-70B ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟคู่แบบ General Electric T700GE4014 แต่ละเครื่องให้กำลังมากกว่า 1,600 แรงม้าทำให้มีความเร็วสูงสุดราว 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพิสัยการบินประมาณ 830 กิโลเมตร น้ำหนักสูงสุดขณะบินขึ้นอยู่ที่ราว 9,900 กิโลกรัมลูกเรือโดยทั่วไปประกอบด้วยนักบิน 2 นายนายทหารระบบอาวุธ 1 นายและช่างเทคนิคอีก 1 นายภายในห้องโดยสารออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางได้ตามภารกิจ เช่นภารกิจขนส่งทางยุทธวิธีการกู้ภัยหรือการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษเพื่อตรวจจับเรือดำน้ำ ในภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำ S-70B Seahawk สามารถติดตั้งโซน่าแบบจุ่ม Dipping Sonar และทุ่นฟังเสียง Sonobuoy เพื่อใช้ในการตรวจจับเสียงใต้น้ำของเรือดำน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ เมื่อพบเป้าหมายเฮลิคอปเตอร์สามารถปล่อยตอร์ปิโดเบา เช่น MK-46 หรือ MK-54 เพื่อโจมตีได้โดยตรงนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเสริม เช่นจรวดนำวิถี AGM-114 Hellfire หรือปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร สำหรับป้องกันตนเองและสนับสนุนภารกิจโจมตีเรือผิวน้ำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จึงถือเป็นระบบอาวุธครบวงจรทางทะเลที่มีศักยภาพสูง ราชนาวีไทยได้รับมอบเฮลิคอปเตอร์ S-70B Seahawk เข้าประจำการเพื่อใช้งานบนเรือฟริเกตชุดเรือหลวงนเรศวร ซึ่งได้รับการออกแบบให้รองรับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้โดยเฉพาะ การบรรจุเข้าประจำการของ S-70B ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนระยะไกลและตรวจจับเรือดำน้ำในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทำให้ราชนาวีไทยสามารถควบคุมพื้นที่ทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ S-70B ยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล SAR การลำเลียงเวชภัณฑ์และการสนับสนุนภารกิจบรรเทาสาธารณภัยในยามเกิดวิกฤต ความสำเร็จของ S-70B Seahawk ในการปฏิบัติภารกิจตลอดหลายปีทำให้เครื่องรุ่นนี้เป็นที่เชื่อถือในด้านความทนทาน ความเสถียรและความสามารถในการปฏิบัติการหลายรูปแบบพร้อมกัน เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายทางทะเลและระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ ทำให้การบินและการโจมตีมีความแม่นยำสูง ลดภาระของนักบินและเพิ่มความปลอดภัยของลูกเรือทุกนาย ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นเหล่านี้ เฮลิคอปเตอร์ S-70B Seahawk จึงถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักของราชนาวีไทยในการป้องกันประเทศ และเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลและการปกป้องผลประโยชน์ของชาติในระยะยาวอย่างยั่งยืน